กราบสวัสดีมิตรรักแฟนพระทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีพระมาให้ชมกันนะครับ หลากหลายสไตล์นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ไม่มีหลวงพ่อเงินนะครับ วันนี้ไม่มีหลวงพ่อเงินนะครับ เดี๋ยวมาดูพระองค์แรกกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ก็มาดูมีดดีกว่านะ นี่ครับ ครับ ตีเป็นหลวงพ่อเดิมก็ได้หลวงพ่อกันก็ได้ครับ นะยาว5นิ้ว5นิ้วครับยาว5นิ้วมีดใบเก่า ครับดูใบครับ ใบเก่ามากนะครับ เก่าถึงยุคนะครับนะ นี่ครับดำงาครับ ดำงานะครับ ดำงานะครับนี่อันนี้เป็น รัดเหมือนทองแดงนะครับแต่นี้ทองแดงนะครับ5นิ้วครับ ยาว5นิ้วครับนะ ก็สภาพตามสภาพนะครับ ก็ไปตามสภาพนะครับ เผื่อมีท่านใดชื่นชอบครับเอาไม่แพงนะครับเอาไม่แพง เอาไม่แพงนะครับ ทักทายมาครับ ทักทายมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ หูยานลพบุรีครับนะยาน นี่ปี08นะ พร้อมกรอบเงิน1ใบนะครับ กรอบเงิน1ใบนะครับ ให้ชมนะครับ พร้อมกรอบเงิน1ใบครับนะ ยานลพบุรีครับ ปี08อันนี้ผมตีกุใหม่นะครับปี08นะครับ ผิวยังโอเคครับนะสภาพ ก็โอเคนะครับ มีท่านใดชื่นชอบนะครับนะ ก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับ FT 08นะครับ พร้อมตลับ1ใบนะครับนะ นี่ตลับให้1ใบนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่กุมารทอง นี่กุมารทองนะครับ ไม่รู้จะตีที่ไหนดีนะครับนะ ตีหลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อกวยนะครับเป็นไม้แกะเก่า นะครับเป็นไม้แกะเก่านะครับ ไม้แกะเก่า นะครับ เป็นไม้แกะนะครับ เก่าเลยนะครับ กุมารทองนะครับกุมารทอง น่าจะนะครับดูครับ มีลงรักติดนิดหน่อยนะครับมีลงรัก เหมือนลงรักเหมือนลงรักนะครับ ตามซอกตามซอก นะครับ คือเก่าครับนะ ครับ ลองดูครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่อันนี้น่าจะเป็นชัยนาท นะครับตีออกทางชัยนาทนะครับ เจ้าของบอกชัยนาท สภาพไม่สวยครับนะ ภาพไม่สวยนะ เป็นเนื้อดำ ผมว่าดูง่ายสุดดูง่ายนะครับ เอาแถวชัยนาทนะครับนะ เป็นเนื้อดำเนื้อดำ ดูเนื้อครับ เผื่อมีท่านใดชอบพักกุนะครับนะ ก็ ทักทายมานะครับนะ นี่ผมว่าดูง่ายนะ ครับมันดูง่ายนะ นะครับ ใครที่ชอบพักกุครับ ครับดูง่ายครับโอเค เดี๋ยวมาดูนี่นะครับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนะครับ2472นะครับนะ มาไลฟ์ให้อีกรอบหนึ่งครับ2470นะครับ เลี่ยม ทองพร้อมใช้นะครับ สิ้นสายนะครับนะ ดูธรรมชาติก็พอแล้วครับนะ ดูธรรมชาตินะครับ ความคมนะครับ คม นะครับ โอเค นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ พ่อพรหมวัดช่องแค ปิดหลังครับอันนี้ปิดหลังนะครับเลี่ยมเดิม นะครับเลี่ยมทองหนาตึ๊บเลยเฉพาะทองนี่ 7-8 พันแล้วครับนะประมาณ 7,000 นะครับ 7,000 น่าจะประมาณ 7-8 พันนะครับนะ ประมาณ 7,000 ได้4 กรัมได้นะครับ นี่พิมพ์ครั้งที่2นะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับ นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม นะครับ พายเงินเต็มเลยครับนะ พายเงินเต็มเลย เลี่ยมทองหนาครับ เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับทักทายเข้ามานะครับ ทักทายเข้ามาไม่ต้องเกรงใจครับนะแอดไลน์เข้ามานะครับอยากได้องค์ไหนบอกครับ เอาราคากันเองนะครับ นะครับ ลองดูครับโอเค สำหรับวันนี้ผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ชอบองค์ไหนก็ทักทายเข้ามานะครับนะมีราคาให้ทุกองค์นะครับ เบอร์ติดต่อผม 0889595294 ครับ สัน.บางคลานรับสายยินดีครับสวัสดีครับ